แนวทางอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ยังคงเดินต่อนะครับผมมาล่างหนึ่งตัว ประจำวันที่สิบหกธันวาคม รอบหนึ่งพฤศจิก็ได้ไปต่อครับ สิบหกพฤศจิก็ยังได้ไปต่อเช่นกัน รอบล่าสุดนะครับหนึ่งธันวาคมมาล่างหนึ่งตัว เก้านะครับได้ไปต่อนะครับผมสูตรนี้ วิธีคิดตามนี้ครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้ง รางวัลสองตัวท้ายใช้หลักสิบหนึ่งครั้งครับ แล้วก็สามตัวท้ายครั้งที่สองใช้หลักสิบ สองครั้งปิดท้ายบวกด้วยหก ผลนะครับ ได้เท่าไหร่ นำไปบวกหนึ่งครับ วิธีคิดตามฟอร์มด้านบนครับ หนึ่ง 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 สอง บวกด้วยหก ก็จะได้สองบวกด้วยห้า บวกเก้า เก้า สอง สิบแปดนะครับ แล้วก็บวกด้วยหก ผลบวกเท่ากับสี่สิบ นำศูนย์นะครับ จากตรงนี้นะครับได้เท่าไหร่นำไปบวกหนึ่ง ผลก็ได้หนึ่ง ตำแหน่งที่นำไปใช้ครับคือศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับผม สูตรนี้ครับมาล่างหนึ่งตัวศูนย์กับหนึ่ง